ดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า RT 100ครับผม ดูครับบรรยากาศกลางทุ่งนาครับผมนี่ครับผม น้ำเต็ม <coughs> น้ำเต็มไร่เต็มนาแล้วครับ ผมจะมารีวิวเจ้า RT รถแรงครับ บรรทุกอ้อยได้ทีละ2 ตันถึง 3 ตันครับผมดูครับนี่ครับ มาดูความสวยงามของเจ้า RT ครับผม นี่ครับกับโครงลิงลมครับผม เจ้าพลังครับผม นี่ครับผม มีกระจกส่องข้างหลังด้วยครับผม นี่ครับผมทำเองกับมือครับผม โครงสร้างตัวนี้มาดูล้อแม็กครับผม ด้านหลังครับผมทรงเตี้ยครับผม นี่ครับ ล้อแม็ก มาดูล้อแม็กขอบโตๆครับผม ขอบ 17ครับเนี่ยผม 2.45 ขอบ 17ล้อแม็กของอีซูซุครับผม สวยงามครับ ฝาท้ายครับผม ฝาท้ายเปิดได้ครับผม ถอดแบบมาจากรถหกล้อครับผมนี่ครับผมฝาท้ายครับผม ถอดแบบมาจากรถหกล้อครับผม ดูครับผมนี่ครับผม ล้อแม็กโตๆสวยๆงามๆครับผม วิ่งเร็วครับโครงลิงลม ลิงลมไฮเทคครับผม RT 100 plus ครับผม คูโบต้าครับผม มารีวิวความสวยงามครับผมของเจ้า RT รุ่นรองครับผมไม่ใช่นี่ครับนี่ครับโครง ลิงลม สายฟ้าไฮเทคครับผม มาจาก อยุธยาครับผม จอเจริญชัยอยุธยา สั่งมาไกลครับผม บรรยากาศกลางทุ่งนาครับผม ตอนเช้าๆครับผม นี่ครับไร่อ้อยครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม เพื่อที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับผม ส่วนคลิปแมคโครนะต้องรอให้ฝนหมดหน้าฝนก่อนครับผม คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามช่องสอประดิษฐ์ด้วยครับผม สวัสดีครับ